โอเคครับผมตอนนี้คุณอยู่ในช่อง Aongaeng ตุ๊กตาผีหมีขยับเอง หลอนทั้งบ้านโคตรเฮี้ยนจากช่อง Epic Time นั่นเอง โอเค ทุกคนวันนี้เราก็มาลองรับชมรายการที่ไม่แน่ใจเช่นเคยนะ อาจจะเป็นการแกล้งเพราะจริงๆผมอ่ะได้ search หารายการแกล้งนะทุกคนจากช่อง Epic Time แล้วมันก็ขึ้นโชว์เป็นรายการนี้เป็นคลิปนี้ดีกว่าก็ก่อนจะไปรับชมอยากจะให้เพื่อนๆฝากกดไลค์กด subscribe และกดแชร์กันด้วยหากใครมีรายการแกล้งหรือรายการต่างๆนะทุกคน โดยเฉพาะรายการแกล้งนะทุกคนก็ที่อยากจะทำเป็นรายการขึ้นมาเป็นให้เพื่อนๆได้รับชมเพื่อความสนุกสนาน จริงๆอย่างที่พูดไปก็คืออยากทำให้ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์นั่นแหละ คือจะเป็นเวลานี้เลยที่จะลงนะทุกคนก็ถ้าเกิดใครมีก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคนก็สำหรับตัวผมเองอะจริงๆผมก็ไม่รู้เยอะหรอกว่าอันไหนแกล้งอันไหนอะไรอย่างนี้นะทุกคนก็จะลองทำให้เพื่อนๆได้รับชมกันดูหากมีเวลานะทุกคนก็คือไม่ได้รับปากนะว่าจะต้องมีทุกเสาร์ทุกอาทิตย์อะไรประมาณอย่างนี้แต่ก็คือจะพยายามถ้ามีเวลาว่างก็จะพยายามทำออกมาให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันวันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมตุ๊กตาผีหมีกันเลยดีกว่า เมื่อ Epic Time มีตุ๊กตาผีสิง โห ตุ๊กตาตัวเท่าคนอะ
ก็เมื่อกี้มันไม่แต่เมื่อกี้มันยกเลย
เหรอ เอ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย <laughs> ตกใจเสียงกรี๊ด
สวัสดีครับผมพวกเรา
อ่า
Epic Time นะวันนี้ครับบอกเลยว่าผมทีมเป็นการร่วมแต่งงานกันนะ
ก็อย่างว่าแหละก็น่าจะเป็นรายการแกล้งนะทุกคนถ้าเปิดคลิปมาประมาณนี้ก็จะมีเอกภานุและทัพทีมนะเปิดมาคู่กันแล้วก็คือหน้าตายิ้มแย้มซึ่ง
ไม่ใช่
แกล้งแน่ๆ
หลอนครับร่วม
ร่วมงาน
งานที่จะแกล้งทีมงานนะวันนี้
เออ
แกล้ง
รู้อยู่2คนนะกล้องนี้ก็คือแอบออกมาตั้งแต่
แล้วเสียงเป็นอะไรเราอะเสียงเป็นอะไร
อ่า
เสียงผมบาดเจ็บนะตอนนี้
<laughs>
<laughs> เสียงมา
นะเสียงบาดเจ็บนะทุกคนนะตอนนี้สตูนั้นนะมีคนเจอผีนู่นผีนี่แล้วก็อย่างที่บอกมันมีเรื่องราวที่แบบว่าไงนะแบบว่าสินแสเนี่ยคือเขาบอกให้เอาตุ๊กตามาไว้ใช่ไหม
อ่า
ใช
ไว้ให้กุมารท่
ฮะ
ให้น้องกุมารเล่น
องเล่น ผมก็เลยมีแผนชั่วทุกคนเดี๋ยวดูนี่ทุกคน
อ่า <laughs>
น้องเท็ดดี้ของเรา
โอ้โห
ตุ๊กตาสูง2 เมตร
ตัวใหญ่กว่าคนอีก
ใช่ น้องสูงประมาณ2 เมตรนะคะทุกคน
2 เมตรบอกเลยว่าใหญ่
เป็นไซส์สูงกว่าคนนะ
คือแบบว่าจะแกล้งเข้าไปในนั้นแล้วขยับตัวตอนกลางคืนแกล้งทีมงานกันทุกคนผมบอกเลยว่าขี้แตกขนลุกกันแน่นอนครับเพราะแบบผม
อ่า ถ้าให้เดาก่อนนะการที่ตุ๊กตาตัวใหญ่ขนาดนี้จะขยับได้ซึ่งเอาตรงๆเลยผมเคยรับชมจากช่องอนันต์เป็ดที่เป็ดแกล้งเบบหรือแกล้งทีมงานดีกว่าก็คือยัดคนเข้าไปผมจำไม่ได้ว่าเป็ดเข้าไปหรือว่าเบบเข้าไปคือนั่นแหละแต่คือตัวเราเองนี่แหละเข้าไปอยู่ในตุ๊กตาทุกคนเพื่อให้เขาขยับอะไรอย่างนี้
ก็อินอยู่แล้วว่ามีกุมารทองแล้วมีคนเล่นตุ๊กตาตอนกลางคืนเลยนะแล้วผมจะ
น่าจะใช่นะเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้
acting ว่าเอ้ยทุกคนพี่ซื้อตุ๊กตาอันใหญ่มาเพราะว่าซินแสบอกว่าตุ๊กตาใหญ่ยิ่งให้กุมารทองตุ๊กตาใหญ่เท่าไหร่เราจะยิ่งรวยกับเท่านั้นพี่เลยเปลี่ยน
อ่าอ๋อ
นะ แต่เดี๋ยวบอกก่อนว่าวันนี้เขาจะอินมากเป็นพิเศษเพราะอะไรรู้ไหมตอนกลางวันเฟิร์นเพิ่งเจอทุกคน
อันนี้เรื่องจริงเหรอ
อ่า
เจออะไรอีกวะ
จริงคือเฟิร์นนั่งทำไอ้กล้องอยู่ในห้องนอนนะคะ ห้องที่มีน้องกุมารนั่นแหละแล้วทีนี้อยู่ดีๆมีคนเรียกพี่เฟิร์นพี่เฟิร์นเบาๆเว้ยแต่กีไม่มาเว้ยแล้วพอเฟิร์นตอบกลับไปว่าเอ้ยเรียกทำไมอะไรประมาณเนี้ยแล้วกีนก็เดินขึ้นมาพี่เฟิร์นคุยกับใครอะ
อ่าฮะ มีคนเรียก เออ
มีคนเรียกแต่ว่าเรียกห่างๆไง
คือเหตุการณ์เพิ่งเกิด
รับรองเลยเอาเรื่องจริงมาเป็นแกล้งบอกเลยว่าคนดูขี้แตกกันแน่นอนครับเดี๋ยวรอลงไปบอกทีมงานว่าเราจะทำการเปลี่ยนหมีในห้องกุมารทองจะได้รวยเยอะขึ้น
ล่าสุดวันนี้แล้วก็จะไปแกล้ง
แกล้งไม่ไหวแล้วตื่นเต้นมาคลิปนี้คนเดียว
<laughs> เฮ้ย รู้สึกตื่นเต้น
นะฮะ
เรียกทีมงานหน่อยมาช่วยพี่
ทุกครั้งนะที่แบบ
ให้ช่วยเอกเหรอมีเหรอ
ได้รับชมเวลารายการแกล้ง
แชมป์
การแกล้งเนี่ยคือมันมีหลายประเด็นนะทุกคนที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะเขาจะทำสำเร็จไหมใช่ไหมเนื้อเรื่องในการแกล้งจะเป็นยังไงอะไรประมาณอย่างนี้ทุกคนมันทำให้เรารู้สึกลุ้นตามแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นไปด้วยว่าวิธีการแกล้งเขาอ่ะจะแกล้งในรูปแบบไหนอะไรประมาณอย่างนี้ทุกคนมันจะสำเร็จได้จริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แชมป์น้องกินไปช่วยเอกยกหมีหน่อยได้ป่ะพี่ซื้อตุ๊กตาตัวใหม่มาตัวใหญ่มาก
อ่า อ่า
ใช่สูงแบบเท่า2 เมตรเขาบอกว่าซื้อมาเปลี่ยนกับตัวข้างบนแต่บอกว่ายิ่งตัวใหญ่ยิ่งรวย
อ่า
เฮ้ย
เฮ้ย
วันนี้พี่จะเปลี่ยน
<laughs>
แต่ว่ายิ่งตัวใหญ่ยิ่งรวย
อ่า
มาเร็วมาเฮ้ย
<laughs>
ยอดเอาไปโป๊ะต่อแล้ว
ดูตื่นเต้นกันเลยนะ
แอบถ่ายอะไรกับ
เดี๋ยวค่อย
งานเอง
อ่า
คือเดี๋ยวไปเอาตุ๊กตาตัวเล็กไปเก็บไว้ในห้องท็อป
พี่เอกซื้อตุ๊กตาตัวใหญ่เลย
อ่า
เสียงเป็นไรอะพี่
พี่เป็นพี่มดดำมันนี่ นะพี่มดดำ
ไอ้มาดู
ซึ่งแสบอกว่ายิ่งตัวใหญ่เท่าไหร่
<laughs> เออเดี๋ยว
มึงถามกูว่าเป็นอะไรกันพูดคนเดียวนะมีใครไหมในบริษัท
อ่า
กูจะบอกคนเดียวกูเสียงแหบเฉย
<laughs> อ๋อ
ไม่ต้องถามหลายรอบกูเหนื่อย
เป็นไงเพราะอะไรวะเมื่อวาน
โอเค
อ๋อ
ซินแสบอกว่าถ้าสมมติเปลี่ยนตุ๊กตาที่ใหญ่ขึ้นคุณจะรวยขึ้นพี่กับจิมเลยไปซื้อเวลา2
อ่า
เมตรมา
ใหญ่เกิน
เพราะอันจะก่อนเท่านี้
ดูดิไหนดูดิสูงกว่าพานุป่ะนี่
โอ้ยนี่
อ่า
เอาขึ้นไปตั้งเร็วขึ้นไปตั้ง
ไปตั้งแล้วไปไหนเนี่ยไปเอาตัวเก่า
ไอ้ตามขึ้นไปตั้ง เฮ้ยตัวเก่าหนูจองตัวเก่าหนูจอง
ตัวเก่ากับตัวใหญ่อันนี้ยังรวยใช่ไหมเราเปลี่ยนตัวใหม่รอบนี้เรายิ่งรวยโอเค
คือแอบถ่ายยังไงเธอตอนเนี้ยถืออย่างเงี้ยเหรอ ใช่ไหม
เอาไว้
โอ้โหตัวใหญ่มาก
ตามนั้นก็วันนี้เป็นวันดีเราไปกินข้าวต้มกันแต่พี่กับทีมไปอาบน้ำก่อนไปเจอร้านข้าวต้มแล้ว
แต่จะว่าไปนะตอนนี้คิดไม่ถึงจริงๆว่าตุ๊กตาจะขยับได้ยังไงทุกคนเพราะที่ผมพูดไปเมื่อกี้คือคนต้องเข้าไปอยู่ข้างในไงแต่ตอนนี้ทุกคนเห็นไหมก็ทีมงานก็เป็นคนยกมาเองซึ่งทีมงานก็ต้องรู้แล้วว่ามันคือตุ๊กตาจริงๆใช่ไหมและจะแอบเข้าไปอยู่ยังไงผมก็ไม่แน่ใจว่าจะขยับได้ยังไงทุกคนดูไหม
เลยเหมือนเดิมไปไม่สายสุดเลี้ยงไปเดี๋ยวพี่ตามไปพี่อาบน้ำก่อน
เออ
เมื่อกี้นะคะได้ภาพหรือเปล่าก็ไม่รู้ทุกคนคือบอกก่อนว่ามันแบบแอบถ่ายไงทุกคนแอบแบบไม่รู้จะแอบ
อ่า อ่า
<laughs> ทุกคนคนอื่นเห็น
ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวผมจะทำการเข้าตุ๊กตา
อ่
ชำแหละมี
ผมไม่รู้ว่ามีไป
าเข้าไปอยู่เห็นไหม
โอเคได้หมดแล้วครับตอนนี้ก็จริงๆผมกับทีมเหนือก็คงโทรไปบอกว่าไม่ไป
ยัง
อ่า
นะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำการชำแหละหมีเข้าเลยทุกคนนะถ้าพร้อมแล้วครับบอกเลยว่าการแกล้งครั้งนี้พวกมึงตุยแน่ตอนนี้เราจะช่วยกันสองคนแล้วเดี๋ยวเอา
<laughs>
เดี๋ยวเขาตั้งกล้องเดี๋ยวเขาตั้งกล้อง
กล้อง ตั้งกล้องไปตั้งกล้องโกโปร
โอเคไปทุกคน
อ่า รวมหัวกันแค่สองคนนะ <laughs> แสบ <laughs> ใช้คำว่าแสบได้เลย คือเอาตรงๆเอาทุกคนลองนึกถึงภาพว่าคือไม่มีใครรู้แล้วเนี่ยเป็นการแอบวางกล้องไว้ตรงนั้นตรงนี้แล้วทุกคนคือการแอบถ่ายกันนั่นเอง แล้วก็คือแบบเข้าไปซ่อนในตุ๊กตา ซึ่งไม่มีใครรู้แน่นอนเพราะทุกคนลองนึกย้อนกลับไปใช่ไหมการที่ทีมงานไปช่วยยกตุ๊กตามาถูกไหมล่ะก็คือเขาก็คิดอยู่แล้วว่ายังไงก็คือตุ๊กตาน้ำหนักก็คือประมาณนี้อะไรเงี้ย
โอเคค่ะทุกคน มาชำแหละน้องหมีกันทุกคน เอาหนูเข้ามาใกล้ๆนี่
เอานุ่นออกแล้ว
อ๋อเอานุ่นออก
เอานุ่นออกทุกคน
โอ้โหแต่
อ่ะ
ดูไส้นุ่นดิทุกคน
ก็พูดถึงว่าแอบเห็นใจเอกเลยนะ
ตุ๊กตาหมีทับทิมจะเข้าได้ไหมวะ
ที่จะเข้าไปอยู่ข้างใน
เดี๋ยวเนี่ย
มันเข้าไม่ได้ทับทิมลองเข้าแทน
ต้องร้อนมากแต่ดีที่เป็นห้องแอร์
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะแผลมันยาก
แต่เป็นยังไงก็ต้องร้อนอยู่ดีอะ
พานุคิดพานุก็เข้าไปดิ
โอ้โห ดูนุ่น อย่างเยอะ
อ่ะลองก่อน
มา
ซื้อมาเพื่อการนี้เลยนะ
มันเหี่ยวไป
เอานุ่นออกแล้วเอาคน
นุ่นค่อยเติมนุ่น
มันเข้าไม่ได้
เข้าไป
จริงเหรอ ยังไม่ได้เหรอ
เจ็บมาก
เอาหัว ได้
<laughs>
ได้อยู่นะทุกคน
ไม่ได้ <laughs> อันนี้ไม่ได้
เติมนุ่นไปอีก ใช่นั่ง
มันต้องเอาที่หัวด้วยสิ
ยืดขาออกมา ได้เดี๋ยวเติมนุ่นหัวทุกคนไปเอานุ่นกลับมาก่อนนุ่นมันจะเข้าเขาไม่รู้สภาพดิคนดูสภาพหลังเข้าไปในหมี
ไม่เหมือนอ่ะ <laughs> ลงทุนมากนะบอกเลย
<laughs> ดู เศษเต็มไปหมด
ทำไมอ่ะ
ทุกคนคะเกิดเหตุการณ์ขึ้นค่ะก็คือพานุเข้าไปอยู่แล้วหายใจไม่ออกเพราะตัวใหญ่เกินนะคะ
ใช่พอดีตัวขามันยาวแล้วตัวผมตัวส่วนสูงยาวแล้วเวลานั่งกดอย่างเงี้ยมันนั่งอย่างเงี้ยมันเลยมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะแล้วมันจะแกล้งเขาไม่ได้ไงเราจะให้ทัพทีมนั่งตัวเล็กกว่าผมน่าจะเข้ามาได้แล้วก็ต้องเปลี่ยนแผนนะทุกคนนะ
อ่า ต้องเป็นทัพทีม หรือว่า อ่า เป็นทัพทีมแทน ผมนึกว่า
ฮัลโหลแป้ง
ผมนึกว่ารู้ไหมนึกว่าอะไรนึกว่าคือต้องอย่างน้อยคือถ้าไม่ใช่ทัพทีมก็ส่งแอบสงสารทัพทีมไงก็อาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรก็คือไปเตรียมกับทีมงานสักคนหนึ่งบอกให้รู้สักคนหนึ่งเพื่อไปอยู่แทนอะไรอย่างนี้แต่ไม่ใช่นะกลายเป็นทัพทีม
แป้งกินกันยังอ่ะ
อ่า
แป้งกินก่อนเลยพี่น่าจะไม่ได้ไปแล้วเอกมันท้องเสีย
<laughs> อ่า
ไม่รู้เอกเป็น ก็ไม่เป็นไรกินกันให้หมดเลยพกไปกินหมดแหละ
อ่า
เอกท้องเสีย
<laughs> ช่างร้ายกาจนักนะ
ครับรีบเปลี่ยนตัวกัน
เหนื่อยอะทำอะไรอยู่เนี่ยแกล้งใครเนี่ยทุกคน
ตัวสูงเกิน
เออ อันเนี้ยเหมือน อันเนี้ยเหมือน
ตอนนี้ครับสรุปแล้วครับทีมอยู่นี่ครับทีมเป็นไงบวกมือนะครับทีม นี่ฮะคือบอกเลยว่าเอาจริงๆคือเนียนมากทุกคนมันก็จริงๆข้างหลังมันรอยขาดเลยแต่มันไม่เห็นเพราะว่าปกติเขาจะปิดไฟกันนอนมันไม่มีทางเห็นหรอกนะทุกคนนะตอนนี้ก็คือเนียนมากทุกคนดูเนียนมาก
<laughs> เออ อ่า ไม่แล้วต้องอยู่อย่างเงี้ยคือแบบ
โอเคเดี๋ยวทีมงานจะกลับมาไว้ให้ได้ออกกันนะเจอกัน
น่าสงสาร คือไม่รู้สิสำหรับผมอะถ้าการที่เราเป็นผู้ชายอะมันพออดทนได้แหละ แต่เป็นผู้หญิงอะก็คือไม่ได้ว่าให้ผู้หญิงนะทุกคนเออ แต่แบบ สงสาร ตอนนี้ไม่ได้สงสารทีมงานละสงสารคนอยู่ในตุ๊กตา
ไปถ่ายกัน7 โมงเช้าอย่าลืมนะพรุ่งนี้
อ่า
อาบน้ำนอน
<laughs> แล้วทัพทีมอยู่ตั้งแต่กี่โมงดีกว่า อยู่ในนี้นานหรือยัง
แอร์เย็น
ต้องเปิดแอร์เย็นอยู่แล้วแหละ
ไอหมีนี่น่ากลัว
เพื่อให้ <laughs>
อาบก่อนเลย
ทัพทีม
ดูว่าหมีอันเก่ามา
ไม่
ไม่ร้อน
ทำไมอะ
เอามาก่อนไง
หมีผีนะเว้ย
เดี๋ยวก่อนได้
นอนเลยนอนเลย
เอ้ยที่มาอาบน้ำ
<laughs> ใครจะเจอก่อน น่าจะเป็นตาลนะ หรือว่าไง
นอนไปไฟเลยก็ได้
ก็ปิดไฟนะ
เออนอนเลย
เปิดอันนี้ไว้นะเปิดไฟพี่มันเปิดไฟดูกลัว
เขาก็นอนรวมกันอย่างนี้เลยใช่ไหม
อะไรของมึงเฟอร์ไอ้กีนพรุ่งนี้ตื่นเช้านะอย่าลืมนะพี่ลุกขึ้นมาปลุกทุกคน
โอ้โห ทุกคนลองนึกนะ
คุยกับแฟน
คือทัพทีมต้องอยู่ในนี้นานขนาดไหน ตั้งแต่การเข้าไปอยู่ตั้งแต่แรกตอนที่เขาไปกินข้าวกันใช่ไหม หรือว่ายังไง แล้วก็กลับมาไหนจะอาบน้ำไหนจะแต่งตัวครบทุกคนแล้วเข้านอนอีกทุกคน คือทัพทีมต้องนั่งอยู่อย่างเงี้ยนานมากนะ คือแบบแอบเห็นใจเลย
คุยกับแฟนอีกแล้วเหรอไม่คุยได้ปะทั้งคืนอ่ะมันรำคาญหูอ่ะ
คือคลิปนี้เลยแบบ สุด
จริงจะนอนสงบสงบ
สุดจริง ยังไม่ขยับ
ไอ้บอย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะคุยกับแฟน
แล้วหันหลังกันหมดเลยอ่ะ แล้วใครจะเห็นอ่ะ เฮ้ย คอ เอาแล้ว เอาแล้ว เฮ้ย <laughs> ขยี้ตาแล้ว
มาฟังเนี่ย มัน
<laughs>
นั่นนะคือ
หันหน้าแล้วทุกคน เออ
ไม่
เออ
หมี
หมีมันขยับ
เมื่อกี้น้องเห็นหมีมันขยับ
อ่า
อะไรขยับ
หมี
เออ
ขยับตรงไหน
แค่หมีแบบทำอะไรสักอย่างเลยขยับแบบ
เออ
บ้า จะขยับได้ไงมึงจะบ้ามึงยอมมากับมือ
<laughs>
จริง
เออ
เออไอ้บอสมึงหลอนน่ะตามึงเบลอ
เออหลอนหลอนแล้วแหละ <laughs> อยู่ดีมันจะขยับได้ยังไงใช่ไหม
นอนดิมึงจะได้ไม่ต้องเสียงดัง
<laughs> เอาอีกแล้ว <laughs> เรียบร้อย
พี่
เฮ้ย
ได้
ที่น้องเห็นมันขยับ
ขยับ <laughs> เออ
ที่น้องเห็นมันขยับ
อะไรขยับ
เออ
อืม
หมี
จะขยับได้ไงมึงก็ถือมาเองไอ้โบ๊ท
ไม่ขยับ
ไม่ใช่ก็เมื่อกี้มันขยับอ่ะมันมี
เออ
ตรงไหนมือเห
บันได
เดี๋ยวก่อนก็ถือว่าเป็นการหลอกที่เขาเรียกว่าอะไรก็คือแอบเนียนอยู่นะ
รอ
คือเขาเรียกอะไรค่อยๆคืบคลานคืบคลานเข้าไปทีละคน ความหมายก็คือว่าตอนเนี้ยแม้กระทั่งถุงแป้งอ่ะก็ยังไม่เห็นพอถุงแป้งหันมาก็นิ่งไว้ก่อนนะ ตอนเนี้ยพยายามให้โบ๊ทเห็นคนเดียวทุกคน <laughs> เพื่อให้แบบหลอนไปก่อนหลังจากนั้นเดี๋ยวอาจจะแบบค่อยๆเริ่มทีละคนทีละคนอย่างนี้เออ
อืม
เออ
ไฟอะไรก็มีปกติไอ้โบ๊ทมึงเบลอบอก
เออ เออ
ตื่นไม่ไหวอีกโอ๊ย
เออ
นอน
นอน โอ้คุมแล้ว ใครอยากกรีนใช่ไหม
พี่แป้ง
ทำไมอ่ะ
เฝ้าอะไรกินไฟก็เปิดอยู่เนี่
อ๋อกรีน
ยแล้วมึงเดินกลับมามึงปิดไฟด้วยนะเกลียดเปิดแล้วไฟอ่ะเนี่ยตั้งแต่มานอนไม่ได้ปิดเลยกลัวอยู่นั่นน่ะผีอ่ะ
<laughs> โดนผีขัดโดนหมีขัดขาทำยังไงเนี่ย
ปิดด้วยไม่เฝ้านอนแล้ว
อ่า อ่า
ไม่อยากเฝ้ามึง
แขน ขา ลุกลุกเลยหมีลุกเลยโอ้ย หลับไปแล้ว <laughs> กรีน
ไม่ปิดด้วย
เอ๊ะ
<laughs> หมียังตกใจเลยอ้อหมียังตกใจหมีกลับมานั่ง <laughs> หมีกลับมานั่ง <laughs> เดี๋ยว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 คือเนียนเลยทุกคนกลายเป็นว่าพอแบบปุ๊บคือกาทำให้ทุกคนคิดว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็คือแบบกรีนอาจจะตาฝาดทุกคนคืออยู่ดีลงกลับไปนั่งเลยคือต้องบอกเลยว่าต้องยอมใจทัพทีมจริงๆเลยนะเข้าไปอยู่ในนั้นจ้ะแล้วก็คือแสดงแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็คือไหนจะต้องอดทนความร้อนหรือต้องอดทนต่างๆนานาแล้วคือเมื่อกี้ช็อตคือแบบผมรู้สึกว่าแผนเขาอ่ะดีมากเลยคือเขาไม่ได้ยืนเพื่อแบบตอนกรีนกรีดใช่ไหมพอกรีนกรีดปุ๊บทุกคนก็ต้องตกใจแล้วก็ตื่นมาดูแล้วกลายเป็นว่าหมีก็อยู่เหมือนเดิมอะทุกคนคือเขาต้องวางแผนมาสุดมากเลยตอนนี้
อะไรกิน
อะไร
เมื่อกี้มันเยอะ
อ้อ
ไอ้บ้ามันจะยืนได้ยังไงมึงบ้าเหรอเมื่อกี้เราเห็นชิปมันเยอะ
อ้อ อ้ อ
เขาหลับกันหมดอะไรเนี่ยรำคาญ
อ้อ อ้อ อ้อ
เรียกว่า
อ้อ
พี่ไปจับดิพี่ไปดูดิไม่ดูตลอดมึงไม่เคยทำด้วยตัวเองเลยกิน
อ้อ อ้อ
แน่นะเว้ยแล้วมันจะไม่ใช่ตุ๊กตาได้ไงกีเนี่ยมันก็เห็นอยู่เนี่ยแล้วเนี่ยแขนปกติอะกูยกให้ละอะ
กี้น้องก็เห็น ไม่เห็นก็เมื่อกี้มัน
หรือว่าแป้งรู้ด้วย
ไม่แต่เมื่อกี้มันยกเลยเมื่อกี้ผม
อะไร อะ
บ๊ายบายเลยเมื่อกี้มันไป
ถูกแป้งรู้ด้วยหรือเปล่า อะไรอ่ะ
อะไรไม่มี
เนี่ยเห็นไหมพี่
อะไร
มันลอยมันลอยพี่เห็นไหมเห็นไหม
ลอยอะไร
<laughs> อะไรอ่ะ
เห็นไหม
ลอย
<laughs> ไปแล้วจ้า <laughs> ขาค้างเลย
ไอ้เชฟ มีตัวใหม่พี่ต้องทีมาก
เออ
มีตัวใหม่อ่ะมันมีชีวิต
เออ
บ้า
มี
เออ
นี่มันมี
ขยับ
โอ้เมื่อกี้หมีขยับ
เออ
หมีตัวอ้วนใหญ่ข้างบนที่เอามาวันนี้
เออ
ที่เอาให้น้องเล่นน่ะ
เออ
ไอ้กินเห็นยืนแต่พี่ไม่เห็นพี่ก็ไม่เชื่อพี่ก็ไปจับขาดูไปจับแขนดูมันก็มีปกติใช่ปะ
ผมว่านะคือทัพทีมกับเอกพานุเขาต้องแบบต่อสายหรือว่าใส่หูฟังเพื่อคุยกันตลอดเวลาไงคือถ้าเอกก็ต้องเช็คกล้องวงจรปิดไปในตัวด้วยไหมว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่เพื่อมีขั้นตอนต่อไปอะไรอย่างงี้ป่ะทุกคนอ้าวคือแบบ
พี่ก็จับอย่างเงี้ยแล้วมันค้างแล้วขามัน
กูอยากชอบเลย
ถ่ายคลิป
ไปหมดละสมอง
พี่ขึ้นไปนอนบนห้องเลยแล้วเดี๋ยวน้องนี้แลกกัน
ได้แล้วแต่ไม่ซีเรียสนอนไหนก็ได้
อ่า ไปหมดละสมอง เรียบร้อย
หนีบ้านมอหอยพ่อ
มันมี
อ๋อ
จะโกหกทำไมล่ะเออไปเลยเชฟไปเลยไม่ไป
ไม่มีหรอก
อ๋อ
ไม่เชื่อลองดู
ก็เนี่ยดูก็เป็นหมี
ไม่เข้าไปนะ
อ๋อ
แค่นี้
อ้าว
ไปแล้วไป
อะไรอ่ะ
อ๋อ
อุ้ยหมีออกจะน่ารัก
อ๋อ
นอนนะ
อ๋อ อ๋อ
วันนี้นอนสบายเลยว่ะ
เรียบร้อย เจออีกกลุ่มหนึ่งเจออีกชุดหนึ่ง คันตา
ที่เคยขึ้นมา
หมีคันตา ขยี้ตาดูเลย
อะไรมึงนอนไหม
เออ เออหมีขยี้ตาเกาหัว เอาไปอ่ะ เห็น เออ ตาเห็นแล้วใช่ไหมยัง เออแต่เหมือนแวบหนึ่งเมื่อกี้เหมือนตาหันไปดูนะเหมือนจะเห็นแล้ว เออ ลุกยกขา เรียบร้อยขยี้ตาแล้ว แวบแวบ เออ ลุกมานั่ง เออไม่รู้เรื่อง เออ หมีขยับยืนเรียบร้อย อ๋อ สภาพ เออ เออ
อะไรแชมป์
เออ
นอนอะไร กำลังจะได้ที่ นอนแบบนี้ ถ่ายคลิปรักแชมป์เยอะเกินไปมึงออกเช้าไม่เหรอ
เออ เออ แล้วก็กลับมานอนอยู่นะกล้ามานอนอยู่ทุกคน โอ้โหวิญญาณออกล่างไปแล้ว เออ โอ้โหคือแปลกใจมากเลยแล้วทำไมแชมป์ยังกล้ากลับไปนอนอยู่อะทุกคนคือเป็นเมื่อกี้ชุดเมื่อกี้คือตอนกรีนเห็นใช่ไหมยังไม่เท่าไหร่กรีนเห็นก็คือเขายังฟ้องแต่กรีนวิ่งออกไปเรียบร้อยแล้วนะค่อยกลับมาแบบเหมือนตั้งสติแล้วกลับมาบอกทุกคนอะไรเงี้ยแต่ทุกคนเราคิดดูแชมป์อะ <laughs> แชมป์ยังนอนอยู่เลยคือแปลกมากคือไม่กลัวเหรอหรือว่าคิดว่าเอ้ยน่าจะแบบเป็นผีจริงๆแหละเป็นกุมาร อะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> ยกขาแล้ว <laughs> ทำให้พื้นสั่น <laughs> ทำให้กระเทือนหน่อย <laughs> รอบนี้ตาลไม่น่ารอด สองคนเลย เตรียมตัว <laughs> วิ่งเลย เตรียมตัววิ่ง เรียบร้อยแชมป์หลับไปแล้ว <laughs> ปล่อยมัน <laughs> ไปแล้ว ไม่อยู่ <laughs> ต้องมีช็อตส่งท้าย ต้องมีช็อตส่งท้ายช็อตนี้แหละ จะลุกไหมคิดว่าจะยืนหรือว่าไงอ้าวไปพิสูจน์นึกว่าจะหนี
บอกแล้ว
จริง
เนี่ยเมื่อกี้มึงบอก
ตาฝาดหรือเปล่าวะ แอบหัวเราะอยู่คนเดียว
เป็นเฉลย
หมีเดินมาป่ะ
วันนี้ผมทำคลิปแกล้งทีมงานแกล้งทีมงานครับ ผมทำคลิปแกล้งทีมงาน
เอาคือพี่
เขาทีมอยู่เป็นตุ๊กตาเอาแล้วไอ้แชมป์ไม่ลงมาหนูเหรอแชมป์ที่อยู่ตุ๊กตา
เออว่ะไปแชมป์แล้วนะเมื่อกี้
เอ้าแล้วทำไมไม่ลงมา
มันแบบมันเกรงอย่างนี้เลยนะหรือมันแกล้งตายวะเจอหมีมันแกล้งตาย
เจออะไร
เจอหมีมันแกล้งตายเปล่าวะ
เดี๋ยว
โอ้ยมันสะกิดเลย
ถ่ายงานเช้าอ่ะ
ไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว
ได้กินแล้วพี่
ทุกคน คลิปนี้ผมปวดท้องมากทั้งเสียงทั้งปวดท้องขำจนแบบตดแตกเมื่อกี้ ผมบอกแล้วว่าเล่นใครไม่เล่นในตามหนูไว้นี่ซีโอ
ไม่ไปเล่นอะไรกับใครเลย
อย่างนี้ เจอกันปล่อยพวกนั้นไปก่อนแค่นี้แหละ
หมีดังคือ โอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะสำหรับตุ๊กตาผีหมีขยับเองได้นะโอ้โหก็ต้องบอกว่าจริงๆฮามากแต่ก็แอบเห็นใจแอบสงสารทับทิมที่อยู่ภายในตุ๊กตานะทุกคนแต่ก็คืออย่างที่บอกเลยคือเฉลยก็จะแบบโอ้โหขนาดว่าตอนเฉลยยังแบบฮะอย่างเงี้ยอ่ะเพราะอะไรนะทุกคนคือแบบเข้าไปอยู่ในตุ๊กตามันร้อนอ่ะใช่ไหมแล้วแชมป์ตอนสุดท้ายคือค้างไปแล้ว ก็สนุกสนานกันไปทุกคนก็อาจจะมีรายการอย่างนี้ก็อย่างที่บอกไป ก็ถ้าเกิดใครมีรายการดีๆ รายการแบบน่าแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ทุกคนสำหรับรายการแกล้งนะ ซึ่งรายการอื่นที่ทำมาก็จะมีรายการที่ติดค้างเยอะแยะมากมายเลยเพราะมันมีทั้งรายการใหม่และรายการเก่า แต่สำหรับรายการแกล้งอ่ะผมรู้สึกว่ายังไงถ้าเกิดเราไปหาดูหรือว่าอะไรเพิ่มขึ้นมาเงี้ยทำต่อไปเรื่อยๆมันก็จะค่อย ๆ มีมานะ ซึ่งอาจจะไม่มีเพิ่มเติมนอกจากนี้ละก็คือนานๆจะทำหรือว่ามีโอกาสทำดีกว่า ไม่ได้ระบุว่าจะลงทุกสัปดาห์หรือว่าทุกวันเสาร์หรือวันอาทิตย์อะไรอย่างนี้นะทุกคนก็จบไปแล้วชอบมากก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe และกดแชร์กันด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่